กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะครับผมฟาเดลพาตกปลาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็มาตีปลาช่อนหมายร่องสวนยางครับวันนี้ มาดูว่าจะมีตัวไหม วันนี้มากับ น้องแถวบ้านนะครับผมกำลังยืนตกอยู่ ฝั่งนู้น หมายที่สวยเลยนะครับ ตามร่องสวนยาง มาดูกันว่าจะมีผลงานให้นานาได้ชมกันไหมไปครับผม ลุยกัน เรียบร้อยทุกคน ตัวใหญ่เลยเหี้ย ไม่อยู่ ตัวใหญ่เลยเหี้ย กัดไกลๆเลยมันไม่อยู่ 4-5 ขีดได้ 4-5 ขีด มันระแวงด้วยมันอยู่ใกล้ มันระแวงด้วยมันอยู่ใกล้ กัดตัวหน้าเลยเฮีย โล กัดตัวหน้าเลย โลกลัว โอ้สุดยอดเลยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ตัวใหญ่เลยครับผม กัดตัวหน้า โอ้ อ้วนตาบเลยตัวนี้ โล 5ได้ สุดยอดเลยครับผม
เมื่อกี้เราก็ได้ตัวใหญ่ไป1ตัวนะครับผมประมาณ 1.5 โล ตอนนี้ผมก็ย้ายล่อง มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม น้ำก็สีส้มๆนะเดี๋ยวมาดูกัน ครับผมว่าจะมีตัวให้นานาได้ชมไหม ล่องคลองนี้ ไปครับผมลุยกัน
กัดกัดกัด เรียบร้อย ใหญ่ครับ ตัวนี้ หลุดอีกแล้วครับผม อ้วนตาบเลยตัวนี้ โดนของใหญ่วันนี้ ใหญ่เลยตัวนี้ ท้องอ้วนเลย ไม่อยู่ไม่อยู่ เนี่ย อ้วนตาไปเลย ตัวนี้ สุดยอดเลยครับ เต็มปากอีกแล้ว
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนานาทุกๆท่านที่ รับชมคลิปของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมี ปลาช่อนตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆให้นาได้ชมกัน ขอบคุณที่รับชมครับผม
เรียบร้อย หลุดพอดี ตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้ย ดีมีดวงอยู่วันนี้